สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
สาวโสดหลายๆคนอาจจะอดทนรอหนุ่มมาจีบไม่ไหวก็เลยคิดอยากจะเดินหน้าจีบผู้ชายกันบ้างต้องมีแน่ๆแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เพราะจีบพลาดครั้งเดียวอาจจะนกไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะเรียนรู้วิธีการเข้าหาหนุ่มในแต่ละคนให้ดีวันนี้นะครับNakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับหนุ่มทั้งเจ็ดวันมาฝากเพื่อนๆกันจะได้ดูว่านิสัยของแต่ละวันมันเป็นยังไงแล้วส่วนข้อมูลจะมียังไงบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย วิธีจีบหนุ่มในแต่ละวันเกิดรู้แล้วเลิศไม่เสี่ยงนกนะครับ ลองมาดูกันที่ หนึ่ง จีบหนุ่มที่เกิดวันอาทิตย์จีบหนุ่มที่เกิดวันอาทิตย์ต้องเอาความจริงใจเข้าแลกเพราะหนุ่มวันอาทิตย์มักจะมีแผลใจด้านความรักมากันทุกคนนะครับถ้าทำให้เขาเชื่อใจได้คุณก็มีโอกาสสูงที่จะจีบเขาติดเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปจีบพวกเขาเล่นๆเชียวนะครับเพราะพวกเขาค่อนข้างเป็นคนจริงใจและจริงจังกับความรักมากๆ สอง จีบหนุ่มที่เกิดวันจันทร์หนุ่มวันจันทร์อันตรายอยู่นะครับเพราะเขาถือคติหยอดมาหยอดกลับไม่โกงจนอาจจะทำให้คุณตายใจว่าจีบติดแล้วแต่ความจริงคือเปล่าเลยนะครับเขาแค่เล่นตอบเฉยๆแต่ไม่ได้คิดอะไรเลยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ใจเขาคุณต้องสร้างความประทับใจให้กับเขาให้มากๆใช้เสน่ห์มารยาร้อยเล่มเกวียนมามัดใจเขาเอามาให้ได้ด้วยนะครับ สาม จีบหนุ่มที่เกิดวันอังคารหนุ่มที่เกิดวันอังคารจีบง่ายมากเลยนะครับเขาใจกว้างและพร้อมเปิดรับคนที่เข้าหาอยู่เสมอสิ่งที่ต้องพกมาจีบพวกเขาก็คือความเป็นมิตรหลังจากนั้นก็ทำให้เขาค่อยๆหลงรักคุณทีละนิดเพราะหนุ่มวันอังคารเป็นหนุ่ม friendly เข้าหาได้ง่ายที่สุดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะคบใครง่ายๆนะครับเขาชอบที่จะศึกษาดูใจกันไปยาวๆมากกว่าอย่าใจร้อนกับเขาเด็ดขาดไม่งั้นเขาจะหนีเอาได้นะครับ สี่ จีบหนุ่มที่เกิดวันพุธคิดว่าจะจีบหนุ่มวันพุธสิ่งที่ต้องรับมือให้ได้ก็คืออารมณ์แปรปรวนของเขานั่นเองประเภทสามวันดีสี่วันไข้ต้องยกให้คนคนนี้เลยนะครับพวกเขาเป็นคนที่อินดี้เป็นที่หนึ่งแต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นคนที่หวั่นไหวง่ายเอามากๆเลยนะครับชอบคนง่ายแต่บางทีเขาก็จะมีความเอาแต่ใจพกความกล้าและความเข้าใจในตัวตนเข้าไปด้วยก็จะดีไม่น้อยเลยนะครับ ห้า จีบหนุ่มที่เกิดวันพฤหัสบดีจีบคนวันนี้เป็นอะไรที่ยากมากที่สุดเพราะหนุ่มที่เกิดวันนี้จะเนื้อหอมมีคนเข้าหาเยอะแต่ขัดกับบุคลิกของเขาที่ดูหยิ่งไม่ค่อยจะเล่นด้วยกับใครนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่มีแต่คนอยากจะพิชิตใจเขามาให้ได้เพราะฉะนั้นการจีบหนุ่มวันพฤหัสต้องมั่นใจพูดเก่งไม่กลัวใครกล้าที่จะเข้ามาแย่งชิงกับบรรดาคู่แข่งคนอื่นๆอาศัยความพยายามและลูกตื้อสักหน่อยรับรองเขาหันมามองคุณได้แน่ๆเลยนะครับ หก จีบหนุ่มที่เกิดวันศุกร์ด้วยความ friendly มากๆของคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะทำให้คุณเผลอใจว่ามันง่ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับเขาทำดีแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละแต่คนเกิดวันศุกร์มีความรักเดียวใจเดียวอยู่มากการจะจีบเขาได้ก็คือคุณจะต้องเดินหน้าให้ไวเพราะถ้าเขารู้สึกรักใครแล้วเขาจะไม่เหลียวมองคนอื่นอีกคนวันศุกร์จะแพ้สาวที่คุยสนุกตลกและชอบทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เขาประหลาดใจอยู่เสมอยังไงนะครับ เจ็ด จีบหนุ่มที่เกิดวันเสาร์คนวันเสาร์มักจะมีประสบการณ์สูงเขาจะชอบลองชอบท้าทายอะไรที่ไวกว่าวันอื่นจึงมักมีภูมิต้านทานและเกราะป้องกันความรักอยู่มากเขารู้วิธีจะเล่นด้วยกับใครอย่างฉลาดไม่ให้ใจใครเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เขาคุยได้กับทุกคนและมีความต้องการให้อยู่ในฐานะเพื่อนไว้ก่อนทั้งหมดถ้าคุณอยากจะเป็นแฟนกับชาววันเสาร์คุณจะต้องไม่ใจร้อนและเนียนเข้าไปเป็นเพื่อนก่อนจากนั้นค่อยแสดงความจริงใจให้เขาเห็นถ้าเขารับรู้ถึงความจริงใจของคุณได้เขาก็จะเปิดรับคุณเป็นแฟนได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีจีบหนุ่มในแต่ละวันเกิดรู้แล้วเลิศไม่เสี่ยงนกที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้แล้วท่านเพื่อนได้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรหรือมีความคิดเห็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ